คือถ้าเป็นปูหลิวเนื้อเงินอะนะเป็นเต่าเนื้อเงินคือสุนสบายใจได้แล้วละนามเนี่ยหายาก หายากกว่าสามรวยหายากกว่าปลดหนี้หายากกว่าสุขใจ พอพูดถึงเหรียญเนี้ย ผมว่าน้อยคนจะรู้
ชิ้นไหนเลยเนี่ย
แต่พอพลิกหลังมาทุกคนจะต้องเฮ้ย มีด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็นเหรียญแรก
คอพอกเนื้อเงินโอ้โห ในตำนานเลยครับคอพอกเนื้อเงิน
เอาเรื่องจริงไหมผมพิมพ์ไข่ปลาไปแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่หายากกว่าสุดใจปลดหนี้โอ้โหหายากกว่าทุกอย่างอ่ะ
ไอ คือปูหลิวเนี่ยอะไรที่เป็นเนื้อเงินอะ แพงอยู่แล้ว
เลย ใช่
เอาง่ายๆก็ว่าปูหลิวอะอะไรที่เป็นเนื้อเงินคือแพงอยู่แล้วครับ
เนื้อสร้างปีทำ
36คอพ่อไง
โอ้โห หายากกว่าเนื้อเงินทุกรุ่นในปี36พี่
หายากกว่าเนื้อเงินทุกรุ่นในปี36
ที่สุดแล้ว จำได้เลยเคยครอบครององค์เดียว โอ้โห
นี่ เป็นไง
สุด
แล้วปูหลิวอะ เต่าที่มีประสบการณ์เยอะสุดคือเต่าเล็กละนาม
ใช่
เขาจึงทำซ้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 ำทุกปี
กี่รุ่นมีทั้งหมด10ไป
นี่9รุ่น
9รุ่น
ใช่
ผมจำแม่นจัดพี่โอ๊ต โอ้โห
เนี่ยก็จะมีละนาม17มีละนาม19มีละนาม221ตก แล้วก็จะมีสนามแป้ ก็จะมามีคอพอกนะก็จะมีนวะ
โอ้โห
5 มีหลังทราย นั่นแหละครับ
ละเอียดยิบเนื้อเงินมาเท่าไร
เนื้อเงินเนี่ยคือ ถ้าเป็นปูหลิวเนื้อเงินอะนะเป็นเต่าเนื้อเงินคือสุนสบายใจได้แล้วละนามเนี่ยหายาก หายากกว่าสามรวยหายากกว่าปลดหนี้หายากกว่าสุขใจ
ปลดนี้องค์เป็นแสนหาง่ายกว่าองค์นี้ โหสุดจริงพี่ ที่สุดในสายแล้วครับคอพอกเนื้อเงินไม่ได้เห็นนานแล้วมีทองคำด้วยครับรุ่นนี้ ไม่ได้เห็นนานจริงพี่ สมัยก่อนหลักแสนครับอาจารย์องค์ในมือ
ผมถามว่าปลดหนี้กี่บาทอ่ะเป็นแสนรวย
150,000
ไม่หยุดเป็นแสน
แสนโอ้หลายแสนเลยรวยหยุดอะพี่
น้อยนะอันนี้น้อยกว่าเยอะ
โอ้โห
เขาเรียกว่าเก็บยังไงให้ในสายจดจำ
เนื้อเงินลุยครับหายากกว่ารวยไม่หยุด 2-3 แสนน้องแชร์เมืองการ
เก็บอะไรที่เพื่อนๆไม่มีเหมือนเราอ่ะคนอื่นมีตังค์อ่ะหาได้เอาว่าสามรวยเนื้อเงินคุณก็เจอสุขใจเนื้อเงินคุณก็เจอปลดหนี้เนื้อเงินคุณเจอรวยไม่หยุดเนื้อเงินก็เจอแต่36เนี่ยที่เขาเรียกคอพอกว่าเพราะข้างหลังเนี่ยจะมีเนื้อตรงนี้
มาแล้วครับเปิดแรก 12,000 บาทเวลาเดินแล้ว
นี่อันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนิยมมาก่อนสุขใจด้วย
อยู่ที่ 12,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 15,000 บาทแล้วโอ้โห สร้างน้อยกว่าสุขใจกว่าปลดนี้เยอะเลยครับรุ่นนี้ คอพอกเนื้อเงินหายากสุดแล้วครับในบรรดาเนื้อเงิน อยู่ที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้าย 30,000 มีแน่ครับองค์นี้ โอ้โห
อันนี้องค์ที่สอง
องค์ที่สอง
ชิงอันนี้อันที่สอง
พี่ซื้อเต้ามาเป็นหมื่นๆองค์นะ
ซื้อเต่ามาเป็นพันองค์อันนี้องค์ที่สอง
โอ้โห องค์นี้ได้เป็นองค์ที่สองนะพี่
แล้วปี36ปีเดียวกับปลดหนี้ ก่อนสุขใจอีก
แพงก่อนปลดหนี้เล่นก่อนรวยไม่หยุด คนที่สะสมของแบบนี้เป็นคนฉลาดเก็บครับแทบจะไม่เห็นในวงการแล้ว โอ้โห อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ 17,000 บาทมาที่ 17,800 บาท
แล้วผิวกระจกเลย
โอ้โหสวยจริงพี่ อยู่ที่ 17,800 บาทมาที่ 18,000 บาทที่พี่ สิริพรครับสวัสดีพี่สิริพรครับ
ใครที่อยากเก็บอะไรที่มีตังค์เหมือนเราแต่มีพระเหมือนเราไม่ได้แล้วดูผิว นี่ดูผิวองค์นี้ โหนี่คือไม่โดนอากาศเลยนะ
โอ้โห โอ้โห มาที่ 18,000 บาทพี่
อันนี้ไม่โดนอากาศเลยครับ
อยู่ที่พี่สิริพรนะครับ 18,000 บาท
เฮ้ย
องค์นี้ผมขายไปเมื่อ3
ไม่ใช่
ปีที่แล้วก็ 30,000 แล้วนะพี่
30,000ไอ้แบงค์ขาย3 ปีที่แล้ว 30,000อันนี้คือต้องบอกว่า
อยู่ที่ 10,000
นะรุ่นปี36ที่หายาก
อยู่ที่มาที่ 18,500 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พิลิตที่ลงเฟื่อง 18,500 ครับราคาสุดท้าย
ในปี36คือหลักหลายหลายหมื่นทั้งหมดนะ
มาที่ 18,500 มาที่
อันนี้หายากสุด
20,000 บาทที่พี่สิริพรแซ่มาที่พี่สิริพรแซ่นะครับ20,000 บาทราคาสุดท้ายครับสวัสดีพี่สิริพรด้วยปิดไปแล้ว
คนรู้เขามี ผมบอกเลยว่านะคนรู้เขามีคนไม่รู้คืออะไรคนไม่รู้คือไม่เคยเห็นเพราะหายากเขาจึงต้องใช้เฉพาะในสายตรงจึงรู้
สุดอันนี้สุดพี่สิริพรนะครับปิดไปใน 20,000 บาทในราคา 20,000 บาทถ้วนขอบคุณมากครับพี่ชาย
ปี36เนี่ยคุณจะมีอะไรมหาลาภ
อ่า
มหาลาภเนื้อเงินเนี่ย
อืม
ต้องมี60,000นะ
ใช่
มหาลาภนี่หายากเต่าองค์เท่านี้แหละ
อืม
มหาลาภ
ใส่มาก
แล้วก็จะมีไตรมาส
เล็กใหญ่
ไตรมาสใหญ่ก็30,000นะ
30,000
ไตรมาสเล็กก็20,000
20,000แน่นอนอีกสองบล็อกโอ้โห
บทนี้
โอ้โหทะลุแสนใช่
แสนฟา
มีอะไรคุณไล่รุ่นนะพี่
แล้วก็สามรวย
สามรวย
สามรวยก็30,000
30,000อยู่แล้วพี่โอ้โห
แต่ที่หายากสุดเนี่ย คือเต่าละนาม
ใช่
คอพอก
อ่าอีกอะโอ้ไล่รุ่นเยอะมาก มีอีกไหมครับเต่าราคานี้เออ
นี่ จึงต้องบอกว่าคนรู้เห็นไหมฮะเขาจึงเข้ามา
ใช่ อืม
และอันเนี้ย แอคได้เลย
ใช่ ได้พระเหมาบ้านอะไรมาอีกครับอาจารย์วันนี้
นี่
รอหน้าเสือหลวงพ่อน้อย
นะมะปะทะนาสังสิโมสังสิมูนาสิโมนาสังโมนาสังสินะอุทกะเมมะอะอุอะ นะมะพะทะจิเจรุนิ
ติดตามอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์แบ่งปูหลิวเลยครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับพี่
โหและอันนี้สวยแบบสวยแบบนะผิวกระจกเลย
ขอบคุณมากพี่สิริพร วิงวิงเลย ออก
หน้าเสือ อันนี้หล่อสมบูรณ์เต็มฟอร์ม นะหล่อสมบูรณ์เต็มฟอร์ม เราไม่เจอกันแล้วเนอะ ผมพูดจริงๆนะ
สุดจริง
เพราะว่าพระยุคปรมาจารย์เหล่านี้หมดไปเราจึงต้องมาใช้ยุคลูกศิษย์ หรือย้อนยุค
หน้าเต็มหายากครับสวยพระที่หายากยอดนิยมราคายิ่งต้องแพงพี่ดูสิแก้ววานิช
อันนั้นแพงทุกๆปีอยู่แล้วครับ
จะมีสักกี่องค์ที่ล่อเต็มและสวยขนาดนี้
เพื่อนๆอยากรู้ค่านิยม
โอ้แพงพี่
เพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ค่านิยมแพงอ่ะแพงเท่าไหร่ นะเพื่อนๆอยากรู้ค่านิยม
เท่าไหร่ครับพี่ๆแบบนี้
นะครับคือต้องบอกนะว่าพระแบบนี้เป็นพระที่คนเล่นเป็นหรือเศรษฐีเขาหา ก็จะเป็นพระที่เซียนพระเนี่ยรู้เลยว่าใครอยากได้ก็จะเอาไปแนะนำให้นะเศรษฐี แต่สิ่งที่ผมเอามาเข้าไลฟ์เนี่ยให้คนที่ไม่เพิ่งเข้าสู่วงการพระได้รู้จัก ดังนั้นบางคนน่ะเขาไม่เคยเห็นเขาก็เลยไม่รู้ค่านิยม หรือไม่รู้ความเป็นมาเป็นไป ผมพูดเสมอว่าผมอยากให้พระทุกองค์อยู่ในหน้าจอแล้วให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็บอกเขา จะช่วยอนุรักษ์วงการพระได้ทางหนึ่งครับ เนี่ยเพราะแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมจะหาองค์ที่สองที่สามมาได้บ่อยๆ
หลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นครับหน้าเสือหลวงพ่อ
เอาราคาค่านิยมที่คุณเคยเห็นการซื้อขายแนะนำเขา นะครับแนะนำเขา
เหรียญหลวงปู่อินสะสี่มุมเคยเห็นเช่ากันเป็นแสนใช้รุ่นเดียวกันไหมครับ พี่สวัสดิ์ใช่ครับพี่ใช่ครับรุ่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ การรุ่นนี้แหละครับนี่
สวัสดีครับพี่สวัสดิ์ครับ แบบนี้หลักแสนมา 20-30 ปีแล้วครับตั้งแต่สนามท่าพระจันทร์ยังรุ่งเรือง
อ้าวนะครับ
เคยเห็นแต่เขาขายรุ่นแรกกันเป็นล้านครับอาจารย์นี่คือเรื่องจริงเลย
หน้าเสือหลวงพ่อน้อยปี12 เขาให้เครดิตปีนี้แพงเพราะเป็นหน้าเสือรุ่นสุดท้าย
โอ้โห อ๋อ
เขาให้เครดิตแพงเพราะเนี้ยเป็นหน้าเสือรุ่นสุดท้ายใครที่เก็บ นะพระยอดนิยมของวงการถ้าหน้าเสือเบอร์หนึ่งก็ต้องหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ง่ายๆครับ10 ปีที่แล้วเท่าไหร่ นะปีที่แล้วเท่าไหร่ นะปีหน้าจะเท่าไหร่อีก5 ปีข้างหน้าจะเท่าไหร่แล้วที่สำคัญคือประสบการณ์ของนะเหรียญหล่อหน้าเสือของท่านเป็นที่ประจักษ์ เนี่ย เป็นที่กล่าวขานนะเป็นของยอดนิยม
ตัวเปล่าก็ต้องมี 50,000 แล้วครับรุ่นนี้
นะอ้าว คือจะต้องบอกงี้นะว่า องค์ที่แบบว่าตาติด หล่อเต็ม แขวนไปไหนใครก็รู้จักมั่นใจในพุทธคุณ จริงๆวัตถุประสงค์หลักเนี่ยผมอยากให้พระเหล่านี้ เป็นการบ้านเป็นประสบการณ์ให้คนในไลฟ์ได้รู้จัก พูดคุยผมจะมีความสุขถ้าเวลาผมได้พูดคุย ถ้า ให้ผมพูดคนเดียวเหมือนผมเป็นเทวดาคุณต้องนั่งฟังอ่ะ มันไม่เกิดประโยชน์สูงสุดกับพระหายากๆหนึ่งองค์ที่เข้ามาสู่รายการ นะครับถ้าคุณอยากให้ผมเป็นคนแบ่งปันพระขายพระผมหยิบพระอะไรมาก็ได้
อินโดจีน
โอ้โหเหรียญนี้
กูเพิ่ม
พอพูดถึงเหรียญเนี้ย ผมว่าน้อยคนจะรู้
ที่ไหนเลยเนี่ย
แต่พอพลิกหลังมาทุกคนจะต้องเฮ้ย มีด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็นเหรียญแรก เพราะว่าวัดเนี้ยสร้างพระเนื้อเงินเนื้อนวะเนี่ยน้อย เป็นวัดดังแห่งเมืองนครปฐม นี่ครับ
เพราะอะไรเอ่ย
หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม
โอ้โห หลวงพ่อแช่ม โอ้โหชัดเลยนี่พ่อแช่มเลย
นี่
มันเล่นรุนแรงนั่นนะ
หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเนื้อเงิน
ยันเดียวกับพ่อคงบางกระพร้อม
ถ้าเป็นหลานพ่อคงนะ
พ่อแชมป์เป็นหลานพ่อคง
ใช่
โอ้โห
เป็นหลานพ่อเงินแล้วก็เป็นหลานพ่อคง
เหรียญหายากเมืองนครปฐมครับ ไม่เคยเห็นครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆของท่านครับพี่อัดนครปฐม
ยอดขุนพลที่เหรียญละ 3-4 หมื่นอ่ะ เนี่ยยังเจอบ้างแต่พอเป็นชินราชพ่อแช่ม นี่พอเป็นชินราชพ่อแช่ม
สวยมากโอ้โห หลวงพ่อแช่มเป็นเหรียญประสบการณ์ครับเหรียญนี้ เมตตามหานิยมดีนักแล
เอาง่ายนะเนื้อทองแดงยังไม่ค่อยเจอเลย
ไม่เจอ
ผมจะบอกง่ายเหรียญเนี้ย
พี่
พ่อแช่มนะอะไรที่เป็นเนื้อเงินหายาก เหรียญเล็กๆยังเหรียญ 20,000 ยังสร้างแค่500เหรียญนะ
ใช่
เหรียญนี้ผมเจอเหรียญแรกในชีวิตใครเคยเจอเหรียญนี้บ้าง
สุดยอดอมตะเถระอาจารย์ครับพ่อแช่มวัดดอนเยหอม
ก็คนไปขอน้ำมนต์เพราะเงินอ่ะเพราะเงินไม่อยู่เขาก็เลยไปหาน้ำมนต์พ่อแช่ม พอกลับบ้านเจอเพราะเงินลงรถแต่พอดี อยากได้น้ำมนต์เพราะเงินก็เลยไปเทน้ำมนต์พ่อแช่มทิ้งปรากฏว่าความเทน้ำมนต์ไม่ไหลออกจากขวด
โอ้โห
เนี่ยพ่อแช่ม ใครที่ต้องการเก็บอะไรที่คนมีตังแต่ก็มีพระเหมือนเราไม่ได้
คม
รายการนี้2 นาที
2 นาทีครับคมชัดมากมินาทวุฒิวัดดอนเยหอมผมเคยไปเจิมรถพี่เกณฑ์นองพาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับแสดงว่าเป็นเหรียญหายากท่านเก่งมากตั้งแต่ดูไลฟ์มาพ่อแช่มเพิ่งเคยเห็นครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ โอ้โห มาแล้วครับเปิดแรก 8,000 บาทเหนือเงินนะพี่ เวลาเดินแล้วมาที่
โอ้โห
8,000 บาทครับ
นี่ ต้องบอกว่าอึ้งกิมกี่กันหมดอ่ะเพราะว่าเหรียญเนี้ยคือเรารู้โดยออโต้ว่าเหรียญของหลวงพ่อแช่มนะ หรือพ่อเงินในหยองแล้วแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินทำน้อย กิ่งพ่อแช่มอ่ะบางองค์อ่ะหลายหมื่นปิดตาพ่อแช่มเนี่ยองค์เป็นแสนนะปิดตาพ่อแช่มนะคุณฟังนะองค์เป็นแสน ปิดตาชีโบองค์หลายหมื่นเหรียญเนื้อเงินพ่อแช่มมักจะไม่ค่อยเจอ
มาที่ 9,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ครับ และเอาว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมต้องถ่ายรูปเก็บไว้เลย
มาที่ 9,000 บาทครับมาที่ 11,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห ไม่เห็นพ่อแชมป์มาในไลฟ์เลยเพิ่งเคยเห็นครับ ด้านหน้าเป็นพินทุท่านหรือเปล่าเหรียญสวยมาก
นี่ต่อโค้ด
ออกแบบได้สวยจริงครับพี่วราพล <coughs> มาที่ 11,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ขอเสียงคนนครปฐมดีกว่าเคยเห็นเหรียญนี้ไหมดีกว่า ถ้ายอดขุนพลต้องเป็นเหรียญละ 30,000 อ่ะ เพราะเงินอ่ะไปเสกไม่ได้ก็จะให้พ่อแชมป์ไปเสกแทน แล้วพลังจิตพ่อแชมป์อ่ะพระเกจิด้วยกันอ่ะไม่สงสัยเลย นะว่าท่านพลังจิตท่านเนี่ยนะไม่ได้แพ้อาจารย์ท่านคือพ่อเงิน
เรื่องน้ำมนต์เทไม่ออกเคยได้ยินอยู่ครับอาจารย์ของจริง
นี่แหละครับและอันนี้คือคุณค่าของความเป็นนักสะสมอะ อะไรที่มีตังแต่มีนะมีพระเหมือนกันไม่ได้
มาที่ 11,000 บาทมาที่ 11,500 บาทครับ
อันเนี้ย ยังใส่เหรียญรูปเหมือนเหรียญเล็กพ่อแชมป์ไม่ได้เลย
เนื้อเงินนะพี่เนื้อเงินอยู่ที่ 11,500 บาทครับราคาสุดท้าย
แบบเนี้ยเก็บ นักสะสมนะ
2528
ต้องบอกว่านักสะสมมันเป็นที่รักของกระผม อันเนี้ยเก็บ
อยู่ที่ 11,500 บาทมาที่ 11,700 บาทครับราคาสุดท้าย 11,700 บาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าจะสู้กับเหรียญรุ่นแรกได้ถ้าจะสู้กับอะไรที่แพงๆได้ต้องเป็นของที่มีน้อยและหายาก
สาย ไม่แพงครับเหรียญนี้หาไม่เจอแล้วอยู่ที่ 11,700 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 12,000 บาทมาที่ 12,000 บาทที่พี่พันมงคลครับราคาสุดท้ายพี่ทิเบตมา 12,000 ไม่ทันอยู่ที่พี่พัดมงคล 12,000 บาทปิด
เห็นไหมบางคนอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหรียญเนี้ย เงินอ่ะ ไม่มีราคากลางเงินไม่สามารถที่จะซื้อเหรียญนี้ได้
ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่พัดมงคลนะครับ 12,000 บาท ทวนโอ้โห
โอ้อ้าวมา ดีใจกับพี่พัดด้วยนะเหรียญนี้นะ จริงๆ
ได้ยินว่าอาจารย์มีพ่อห้องยันใหญ่วันนี้ โอ้โหสวัสดีครับพี่ฤทธิ์ที่ลงเหรียญสุดท้ายผมเห็น7 ปีที่แล้ว เขาขายกันต่อหน้าผมคือ 57,000
เหรียญนี้หายาก
โอ้โห พี่จากนครปฐม
นี่ แล้วมาพิมพ์อะไรตอนนี้ นะมาพิมพ์อะไรตอนนี้ มาบอกอะไรตอนนี้
โอ้โห
โอ้ครับโอเหรียญนี้ สุดท้าย พี่นัท นี่ขอเสียงพี่นัทหน่อย โหแล้วเหรียญนี้สวยนะผมว่าเป็นยันใหญ่ที่ยังสวย
สวยพี่ ปิดท้ายด้วยเหรียญปั๊มพ่อห้องพี่บารมีพี่ชม
เป็นยันใหญ่ที่ยังสวย
โอ้โห โชคดีเหมือนกันครับที่ได้เห็นพี่กัมปนาท โอ้โห
โหแล้วนี่ เหรียญเนี้ยเขาเลี่ยมปิดหลังแล้วเปิดหน้าบล็อกนี้คือหายากหายากครับเป็นยันเล็กเท่าไหร่สภาพนี้ครับ
บล็อกรอห่างออกด้วยครับพี่ณัฐวุฒิ
นี่เป๊ะ
แม่นจริง โอ้โห2465
เหรียญนี้คือหายาก นะครับอ่ะพี่นัท ถ้าพี่นัทเอาเหรียญนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะ จริงๆไม่ต้องตกใจ นะครับ เหรียญเนี้ยถ้าพี่นัทเอา
สวยๆหลายแสนหลายแสน
400,000นะล่าสุดเหรียญที่เจ้าแบงค์อ่ะมันขายลูกค้าไป แบงค์โบราณมานะ เหรียญเนี้ยพี่นัทเอาผมเอาแค่นี้แหละนะครับคนรักกันจะอะไรมากมาย นะครับปิดให้ทันแล้วกันพี่เอาเลขสวย
เท่าไหร่พี่
นะ49,000 บาท
ฮะ
จริง
โอ้โหแบงค์
เหรียญเนี้ยนะ ถ้าผมประมูล หรือผมไม่เฟลผมไม่อยากแบ่งปันนะ เหรียญเนี้ยประมูลเนี่ยต้องมี 90,000 ถึงแสน จริง นี่ 49,000 บาท
49,000พี่เหรียญนี้ปิด 49,000พี่ณัฐวุฒิ
ไม่ต้องบอกว่าผมบ้านะจริงๆเพราะว่า นะเรารู้ว่านักสะสมสะสมอะไร เหรียญสภาพช้ำๆอ่ะผมเอาว่านะ กี่ปีแล้วที่ไม่ได้เจอบล็อกเนี้ย ต้องมี7 ปี ต้องมี7 ปี ยังไงเหรียญเนี้ย ถ้าเลี่ยมทองเนี่ย เสร็จเรียบร้อยเหรียญนี้ยังไงก็ต้องเป็นแสน
เป็นบุญอย่างยิ่งครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิยินดีด้วยครับพี่อาจารย์ใจดีอีกแล้ว
คือจริงๆผมซื้อมาตอนไม่ล้าง ผมเลยซื้อได้ไม่แพง ผมซื้อมาตอนไม่ล้าง บทเวลาจะหาไม่เจอ จริงๆเหรียญนี้ต้องจดจำกันตลอดครับ
อาจารย์เคยมาให้ดูในไลฟ์ <coughs> เมื่อ2 ปีก่อน ขอปิด2 เหรียญ500,000เขายังไม่ขายเลย
ใช่ นะครับอ่ะนี่เหรียญนี้ แล้วเหรียญเนี้ยพอพลิกหลังมาแล้วสวย คือโชคดีอ่ะผมซื้อมาตอนที่มันเคลอะมากไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยแล้วผมนั่งล้างอยู่เห็นไหมก่อนที่จะให้ ขอบคุณครับพี่ณัฐวุฒิถ่ายรูปไว้พี่ด้วยนะ
ใจใหญ่กว่าตาอาจารย์คือแบ่งของปันแบ่งที่สุดแล้วครับ อาจารย์คือที่แบ่งปันของที่สุดแล้วครับพี่ณัฐวุฒิ
หายากกว่าเหรียญปั๊มที่ราคาเป็นล้าน
เก็บแบบนี้ล้ำค่าสมคุณค่า
หายากกว่าเหรียญปั๊ม ที่ราคาเป็นล้านคือลงถม พระ เนี่ย คือ พรุ่งนี้ค่อยมาคุย เห็นไหม คือ ผมมีความสุขกับการได้ จ่ายเงินกับของหายากแล้วเอาเข้ามาในไลฟ์พระเครื่องผมเต็มบ้านนะ ทำไมผมยังต้องซื้อพระ เพราะความสุขของผมก็คือการได้ซื้อพระ ที่ชีวิตผมยังไม่เคยได้นั่นแหละครับ
วัดชัยโยปี61ครับ
นี่พี่เวลามนนะครับ นี่ถ้าจะเด็ด ถ้าจะหายากกว่าเหรียญ ก็ลงถมเพราะลงถมเป็นงาน handmade ทำทีละอัน
โอ้โหเหรียญแบบนี้เพิ่งเคยเห็นพี่กัมปนาท อาจารย์ทั้งหล่อทั้งหน้าตาและจิตใจ
ขอบคุณมากมากป่ะวันนี้พอกันแล้วเนอะ
เนื้อเงินลง